ตอนที่ 968 ประกายแสงสีทองยังคงสาดส่องออกมาอย่างเข้มข้น ขณะที่เขายังคงผสมผสานพลังทั้งหมดเข้าด้วยกันในดวงตาของตัวเอง เยี่ยมจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งพึมพำออกมาว่า มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าสำเร็จแล้วเลยแฮะ มันจ้องมองไปทางหลินเทียนอย่างจดจ่อก็จริง แต่มันก็ยังให้ความสนใจกับการต่อสู้ของเย่ตงอยู่เช่นเดียวกัน นี่จึงทำให้เวลาผ่านไปกว่า3 วันอย่างรวดเร็ว 3 วันนี้เย่ตงเกือบจะตายไปแล้ว3 ครั้ง ส่วนหลินเทียนเองก็ฝึกฝนด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยประกายแสงอันเข้มข้น ไม่นานเวลาก็ผ่านพ้นไปอีก1 วันเต็ม วันนี้เป็นวันที่กลิ่นอายของหลินเทียนเริ่มปั่นป่วนขึ้นอีกครั้ง เขาได้ส่งเสียงพลางกระอักเลือดออกมาอีกหลายครั้งโดยดวงตาที่มีเลือดไหลออกมา นี่จึงทำให้กลิ่นอายของเขาพลันเบาบางลงอย่างฉับพลันจระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็ถึงกับผงะไปทันที และรีบก้าวเท้าออกมาและถามขึ้นว่าล้มเหลวงั้นหรือ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขาเล็กน้อย พร้อมทั้งปาดเลือดที่มุมปากและดวงตาออก ณ ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดที่ดวงตามากกว่าครั้งก่อนมาก เสมือนกับว่าถูกเข็มนับพันกำลังทิ่มแทงเข้ามา เขาโบกมือขวาคว้าเอาของเหลวจากบ่อน้ำวิญญาณหวนคืนขึ้นมา พร้อมกับดื่มเข้าไปพลางหมุนวนเคล็ดวิชาของตัวเองเพื่อดูดกลืนมัน ได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่งกว่าครั้งก่อนอีกกันหรือจระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองไปทางเขาสำหรับผู้บ่มเพาะแล้ว หากว่าพลังสัจธรรมได้รับความเสียหาย มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะฟื้นฟูมันกลับมา ช่วงหลายสิบวันมานี้หลินเทียนได้รับความเสียหายไปถึง2 ครั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ไม่เป็นไรหรอกข้ายังมีของเหลวนี่อยู่อีกเยอะ บาดแผลแค่นี้มันไม่ถือว่าใหญ่อะไร หลินเทียนได้พูดออกมา ระหว่างนั้นเขาก็ได้ถอนหายใจออกมา และมันเป็นเพราะว่าเขามีของเหลวเหล่านี้อยู่ จึงไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องถอนหายใจออกมา ก็เป็นเพราะว่าขั้นตอนการฝึกฝนเนตรนี้ มันเป็นอะไรที่ยากลำบากแสนเข็ญซะเหลือเกิน หมัดพระเจ้าเย่ตง เสียงคำรามถูกส่งออกมาจากทางเย่ตง ขณะที่ร่างกายของเขาเปื้อนไปด้วยเศษดินโคลน ขณะที่กำลังเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ร่างของเจ้าอสูรที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับคลานขึ้นมาไม่ได้อีก หลินเทียนและจระเข้ได้แต่หันมองตามออกไป พร้อมทั้งอดหลุดขำกับชื่อที่เด็กน้อยตั้งออกมาไม่ได้ ท่านอาจารย์ ท่านลุงจระเข้เย่ตงที่เห็นพวกเขากำลังหันมองมาทางตน ก็ได้รีบส่งเสียงออกมาอย่างร่าเริง หลินเทียนซึ่งกำลังมองอยู่ห่างๆก็ได้เผยรอยยิ้มออกมา พร้อมทั้งลุกขึ้นยืน ไม่ฝึกฝนต่อแล้วงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา พักสักหน่อยดีกว่าข้าจะรีบร้อนไม่ได้ หลินเทียนได้พูดออกมา ข้าเองก็อยากจะดื่มด่ำไปกับบรรยากาศโดยรอบ ส่วนเจ้าหนูเย่เองก็ฝึกฝนมาหลายวันแล้ว น่าจะถึงเวลาพักผ่อนได้แล้ว การฝึกฝนที่ติดกันหลายวัน มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นักจระเข้เบญจธาตุได้แต่แสยะยิ้มออกมา โดยที่มันไม่พูดอะไรอีก และมันเป็นตอนนี้เองที่พวกเขาต่างปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเย่ตงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเมื่อเห็นบาดแผลของเย่ตงที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนัก อีกฝ่ายก็ได้หมุนวนทักษะสุริยันปรินิพพานเพื่อฟื้นฟูตัวเองกลับมา แล้วก้าวเดินออกไปอีกครั้ง พวกเขายังคงเดินชมวิวออกไปเหมือนกับหลายๆวันก่อนหน้านี้ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาทำให้เย่ตงฝึกฝนอีกครั้ง แน่นอนว่ามันรวมถึงตัวของเขาด้วยที่เริ่มฝึกฝนทักษะเนตรแห่งสัจธรรมอีกครั้ง นี่จึงทำให้เวลาล่วงเลยผ่านไปกว่า2 เดือนเต็มอย่างรวดเร็ว แต่ว่าหากนับรวมก่อนหน้านี้แล้ว เขาก็ได้ฝึกฝนทักษะนี้ไปถึง 12 ครั้ง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาสำเร็จมันได้ วันนี้เป็นวันที่เขาเริ่มฝึกฝนครั้งที่ 13 และทำให้ร่างกายของเขาอาบไปด้วยประกายแสงสีทองอันเข้มข้น พริบตาเวลาก็ได้ผ่านพ้นไปอีก1วัน ร่างกายของหลินเทียนได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะกากเลือดออกมาจากปาก และมีเลือดไหลออกมาจากดวงตาอีกครั้ง มือทั้งสองข้างของเขาสั่นระริกไม่หยุดหย่อน ขณะที่เขารู้สึกเหมือนกับว่าดวงตาของเขากำลังจะระเบิดออกจระเข้เบญจธาตุได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากัน ก่อนที่มันจะพูดขึ้นมาว่าเจ้าหนูหากว่ามันไม่ดีก็ล้มเลิกซะเถอะ นั่นน่ะเป็นถึงทักษะที่เจ้าสวรรค์ได้สร้างขึ้นมาเลยนะ มันมีความแข็งแกร่งไม่แพ้เนตรหยินและเนตรหยางเลยนะ มันเป็นอะไรที่ท้าทายสวรรค์เกินไป หลินเทียนได้ปาดเลือดที่มุมปากและหางตาของตัวเองออกด้วยความสงบ เอาจริงๆแล้ว การบ่มเพาะที่ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นพันเป็นหมื่นปี จากที่ไม่ถึง100 ปี นี่มันไม่ท้าทายสวรรค์งั้นหรือ ในเมื่อท้าทายสวรรค์อยู่แล้ว มันจะกลัวอะไรกันอีก เขาได้ตอบกลับไป นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่อ้าค้างและหมดคำพูดไปในทันที หลินเทียนได้แสยะยิ้มออกมา พร้อมทั้งโบกมือขวา หยิบเอาของเหลวจากบ่อน้ำวิญญาณหวนคืนขึ้นมา พร้อมทั้งดื่มเข้าไป และหมุนวนเคล็ดวิชาของเขาเพื่อดูดกลืนมัน นี่จึงทำให้บาดแผลตามร่างกายของเขาเริ่มรักษาตัวเองอย่างรวดเร็ว จระเข้เบญจธาตุที่กำลังจ้องมองไปทางเขา ก็ได้พูดออกมาด้วยสีหน้าจริงจังว่า เจ้าหนูอย่าหาว่าข้าไม่เตือนเลยนะ เจ้าได้รับบาดเจ็บมา13 ครั้งแล้ว หากว่าเป็นแบบนี้ต่อไป อีกหน่อยข้าบอกได้เลยว่าของเหลวนั่นคงจะช่วยอะไรเจ้าไม่ได้อีกแล้ว หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมกับตอบไปว่าข้ารู้แล้วข้าจะระมัดระวัง แม้ว่าของเหลวนี้มันจะมีความสามารถในการรักษาอาการบาดเจ็บก็จริง แต่หากว่าได้รับบาดเจ็บติดต่อกันหลายครั้ง และใช้เจ้าสิ่งนี้รักษาต่อเนื่อง ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาของมันเบาบางลงยิ่งกว่าเดิมมาก เขาได้แต่ถอนหายใจออกมาพร้อมทั้งยืนขึ้น ไปกันเถอะ เขาได้พูดออกมาจระเข้เบญจธาตุได้แสยะยิ้มออกมา และไม่ได้พูดอะไร มันเป็นเพราะว่าเย่ตงได้ต่อสู้กับเหล่าสัตว์อสูรมามากมาย ดังนั้นจึงได้คิดว่าควรจะย้ายที่ได้แล้ว นี่จึงทำให้พวกเขาเดินทางออกไปอีกกว่าครึ่งเดือนเต็ม ก่อนจะพาเย่ตงกลับเข้าสู่เส้นทางการต่อสู้ และให้จระเข้เบญจธาตุคอยคุ้มกันในขณะที่เขาฝึกฝนอีกครั้ง ประกายแสงสีทองได้อาบไปทั่วร่างของหลินเทียน ในขณะที่สัจธรรม เลือดลม และตาประทับมังกร ได้ประสานเข้าด้วยกันที่ดวงตาของเขา มันทำให้ประกายแสงสีทองที่ส่งออกมานั้นยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก แถมกลิ่นอายของเขาเองก็ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้แต่จดจ่ออยู่กับร่างกายของเย่ตงและสถานการณ์โดยรอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น หลินเทียนยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่กับพื้น โดยร่างกายที่ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมาอย่างเข้มข้น เขายังคงฝึกฝนอย่างสงบ ขณะที่กลิ่นอายของเขาแปรเปลี่ยนจากอ่อนโยนกลายเป็นปั่นป่วนขึ้นมาในบางครั้ง นี่เป็นตอนที่เขานั่งขัดสมาธิอยู่บนก้อนหิน ซึ่งเขานั่งมากว่าครึ่งเดือนเต็มแล้ว วันนี้เป็นวันที่แรงกดดันของเขาได้พุ่งสูงขึ้น ขณะที่ดวงตาของเขาได้ส่องประกายแสงอันเข้มข้นออกมาไม่หยุดหย่อน ตัวของเขายังคงนั่งอยู่กับที่ ขณะมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากและขอบตา ซึ่งมันเป็นตอนนี้เองที่เขาได้ลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ล้มเหลวจระเข้เบญจธาตุได้แต่ถอนหายใจออกมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปพลางพูดออกมาด้วยสีหน้าแปลกๆ แม้ว่ามันจะปั่นป่วน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ หลินเทียนได้ยิ้มออกมาจางๆ พร้อมทั้งปาดเลือดที่มุมปากและมุมหางตาของเขาออกไป พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เป็นคู่ซ้อมให้กับข้าหน่อยสิ ข้าจะสะกดพลังของตัวเอง เอาไว้ที่เขตแดนเจ้าแห่งเต่าระดับที่หนึ่ง เจ้าเองก็โจมตีด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็แล้วกันจระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป พร้อมทั้งพูดออกมาว่า เจ้าคิดจะทำอะไร ฝึกฝนยังไงล่ะ เขาได้ตอบกลับไปสั้นๆ นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไปพลางแสดงสีหน้าสงสัยออกมา พร้อมทั้งหันมองไปทางหลินเทียน และพยักหน้าให้กับเขา โดยที่ไม่ถามอะไรอีก ณ ตอนนี้หลินเทียนได้สั่งให้เย่ตงพักการต่อสู้ชั่วคราว ก่อนจะย้ายเจ้าหนูนั่นไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัย ก่อนจะสะกดพลังของตัวเองเอาไว้ เอาล่ะนะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งกระพือปีกของมัน และส่งขึ้นการโจมตีอัดเข้าใส่ทางหลินเทียน ตามที่หลินเทียนได้ร้องขอมา มันจึงไม่ได้ยั้งมือเอาไว้แม้แต่น้อย ด้วยเขตแดนเจ้าแห่งเต่าระดับที่ 6 ของมันแล้ว จึงทำให้สำแดงทักษะเทวะอันทรงพลังออกมา นี่ทำให้พลังอันหนักหน่วงได้กวาดออกไปรอบทิศทาง ก่อนจะถาโถมเข้าใส่หลินเทียนอย่างไม่ปราณี หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา และไม่แม้แต่จะใช้ทักษะเทวะออกมาป้องกันเอาไว้ด้วยซ้ำแต่เขากลับใช้ดวงตาที่เป็นประกายลึกลับออกมา เบี่ยงหลบการโจมตีเหล่านี้เท่านั้น บุ้ม คลื่นพลังอสูรได้อัดกระแทกเข้าใส่ร่างกายของเขาอย่างจังทำให้เขาได้ลอยเคว้งออกไปไกลพางกากเลือดออกมาคำโต ท่านอาจารย์ เยตงที่อยู่ในข่ายอาคมที่อยู่ห่างออกไป ก็อดที่จะส่งเสียงออกมาไม่ได้จระเข้เบญจธาตุเองก็ได้แต่ขมวดคิ้วของมัน พร้อมทั้งพูดออกมาว่า เจ้าหนู นี่เจ้ากำลังทำอะไร หลินเทียนได้พยุงตัวเองกลับขึ้นมาพลางส่ายศีรษะและพูดว่า ช่างเถอะ โจมตีต่อได้แล้ว ไม่ต้องยั้งมือนะ ตอนนี้การฝึกฝนของเขาอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้ว ซึ่งเกือบจะสำเร็จมันได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงได้จำเป็นต้องอาศัยแรงผลักดันจากภายนอก ซึ่งทำให้จระเข้เบญจธาตุโจมตีเข้าใส่เขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เขาตัดผ่านไปให้ได้ จระเข้เบญจธาตุที่กำลังลอยตัวอยู่ ก็ได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่เขาอีกครั้งด้วยพลังทำลายที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเก่า บุ้ม มิติโดยรอบได้แหลกสลายหายไปทำให้เหล่าฝูงสัตว์อสูรต่างก็พากันหวาดหวั่นไปกับกลิ่นอายของอสูรที่เข้มข้นนี้ บุ้ม คลื่นพลังอสูรอันทรงพลังได้โถมเข้าใส่ร่างของหลินเทียนจากทุกทิศทาง แต่หลินเทียนในตอนนี้ก็ยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา และไม่ได้สำแดงทักษะอะไรออกมาแม้แต่น้อย และทำเพียงแค่จ้องมองออกไปยังทักษะนั้น เพื่อต้องการจะมองให้เห็นถึงแก่นแท้ของมัน บุ้ม และมันเป็นอีกครั้งที่ทำให้เขาถูกกระแทกปลิวออกไปไกลด้วยร่างกายที่ถูกชโลมไปด้วยเลือด ลงมือต่อเลย เขาได้ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งหมุนวนทักษะสุริยันปรินิพพาน เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ด้วยร่างกายที่เป็นประกายเข้มข้นออกมายิ่งกว่าเก่า จระเข้เบญจธาตุได้แต่ขมวดคิ้วของมันเล็กน้อย พร้อมทั้งสำแดงทักษะเทวะที่ทรงพลังยิ่งกว่าเก่าออกมา หลินเทียนที่กำลังมองออกไปอย่างทักษะเหล่านั้นก็ยังคงแสดงท่าทางราบเรียบออกไป โดยที่ทำเพียงแค่เบี่ยงหลบเท่านั้น บุ่มบุ่มบุ่ม คลื่นพลังอสูรอันเข้มข้นได้อัดกระแทกเข้าใส่ร่างของเขา จนปลิวออกไปไกลอีกครั้ง ลงมือต่อ เขาได้ส่งเสียงออกมา นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่สะทบออกมาเล็กน้อย ขณะที่ปีกได้ห่อหุ้มไปด้วยประกายแสงห้าสีของมัน และมันได้ส่งคลื่นพลังอันหนักหน่วง อัดเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างจัง ทางฝ่ายของหลินเทียนเองก็ได้ก้าวออกมาตั้งรับด้วยดวงตาที่ส่องประกายเข้มข้นออกมา เขาได้เบี่ยงหลบการโจมตีนี้ออกไปอย่างตั้งใจ ด้วยดวงตาที่ส่องประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ บุ่มบุ่มบุ่ม ร่างกายของเขาได้แหลกสลายไปครั้งแล้วครั้งเล่าก็จริง แต่เขาก็ยังบอกให้จระเข้เบญจธาตุโจมตีเขาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยที่เขายังคงจดจ่ออยู่กับทักษะที่จระเข้เบญจธาตุได้ส่งออกมา พร้อมทั้งพุ่งหลบมันไปด้วยพริบตาเวลาก็ผ่านไปกว่า10 ชั่วโมงเต็ม และมันเป็นตอนนี้เองที่ร่างกายของเขาเริ่มปรับสภาพได้ จึงได้สามารถเบี่ยงหลบการโจมตีทั้งหลายออกไปได้อย่างราบรื่น ขณะที่ดวงตาของเขาได้ส่องประกายแสงออกมา เห็นแล้ว เขายังคงจ้องมองออกไปอย่างทักษะของจระเข้เบญจธาตุพร้อมทั้งพึมพำขึ้นมาในใจ บุ้ม ยิ่งเขาหลบการโจมตีเหล่านี้ได้มากเท่าไหร่ ดวงตาของเขาก็ยิ่งส่องประกายแสงออกมามากขึ้น แถมเขายังเห็นภาพเส้นใยบางๆ ที่สร้างขึ้นมาจากพลังอสูรซึ่งเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ซึ่งมันเป็นการไหลเวียนของทักษะเทวะเหล่านี้ และมันก็เป็นเวลาเดียวกันนี่เอง ที่เขาได้เห็นว่าการโจมตีของจระเข้เบญจธาตุมันเชื่องช้าลงมากๆ ถึงขั้นที่เขาสามารถทำความเข้าใจกับทักษะของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชัดเจน เห็นแล้ว ดวงตาของเขาได้เป็นประกายออกมา พร้อมทั้งตวัดนิ้วออกไป รับทักษะเทวะของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้อย่างอ่อนโยน เสียงผึบถูกส่งออกมา ขณะที่แรงกดดันและพลังทำลายทั้งหมดได้สลายหายไปอย่างฉับพลัน นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป เพราะมันรู้ดีว่าทักษะเทวะที่แข็งแกร่งของมัน สามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่ 9 ได้อย่างสบายๆ แถมหลินเทียนเองก็ยังสะกดพลังของตัวเองเอาไว้ ให้อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่ 1 แต่กลับสามารถทำลายทักษะการโจมตีของมันด้วยการตวัดนิ้วเพียงครั้งเดียว มันได้แต่หันมาออกไปยังดวงตาของหลินเทียน โดยใบหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เจ้าหนูหรือว่านี่ มันเป็นเพราะตอนนี้ดวงตาของหลินเทียน มันช่างใสสะอาดและลึกล้ำ แถมภายในยังเต็มไปด้วยวงแหวนเล็กๆ ซึ่งสร้างขึ้นมาจากตาประทับมังกรมากมาย ซึ่งมันให้ความรู้สึกลึกลับ เหมือนดั่งภาพมายา เสมือนว่าเมื่อสบสายตาเข้ากับหลินเทียนแล้ว ก็ทำให้มันรู้สึกขนหัวลุกไป เพราะมันให้ความรู้สึกราวกับว่าอีกฝ่ายสามารถมองทะลุทุกอย่างภายในตัวของมันได้